พระธุดงค์ทรงกลด โอ้แค่ไหนเว้ย พระธุดงค์ทรงกลด ตะวันก็หมดละแสงสี หยุดพลางกลางกฎในทันที ผลัดผ้าแล้วหนีไปเที่ยว ควายวัดสองยายตา เกิดศรัทธาสงสาร ที่พระแก่ผ้าอนาจาร ไม่มีอาหารละจะเคี้ยว สักครู่หนึ่งตาจึงเอ่ย นี่แน่ยายเอ้ยตอนเย็น ต้องเชือดแม่ไก่ไปประเคน หรือไม่ละก็เป็นก๋วยเตี๋ยว ควายแม่ไก่ได้ยิน น้ำตารินไหลย้อย ให้สงสารละลูกน้อย ไม่มีใครจะแลเหลียว น่าสงสารละแม่ไก่ ที่มีน้ำใจลูกคุณ ที่ยายกับตาละการุณ ว่าคิดแทนคุณละถั่วเขียว จึงเรียกลูกๆมาซุบอก แล้วก็กกใต้ลักแล ลูกบอกว่าหมิ่นจะแย่ ลักแลของแม่หมิ่นเขียว อย่าทะเลาะเบาะแวง อย่าขัดแย้งและเหยียดหยัน จงรู้จักรักกัน ให้แน่นเหมือนปั้นและข้าวเหนียว เอ้าเจ้าตัวใหญ่จำไว้นะ ว่าตอนนี้โควิดยังระบาด อย่าพาน้องไปเที่ยวตลาด เดี๋ยวรถละจะชนละจะเฉียว พอกล่าวจบแม่ไก่ ก็ขาดใจและขาดดิน ก็เลยเป็นเกิดเป็นลิ้น และอยู่ในนครคนนั่นเที่ยว น่าสงสารและแม่ไก่ ที่มีน้ำใจรู้คุณ ที่ยายกับตาและการุณ คิดแทนคุณและถั่วเขียว ควายลูกไก่ทั้งเจ็ด เหมือนถูกเด็ดและชีวี จึงร่วมใจสามัคคี อันโดดลงในหม้อก๋วยเตี๋ยว ด้วยอานิสงส์อันประเสริฐลูกไก่ไปเกิดเป็นไข่เจียว บ้าจริงไอ้โต้กินวะ ป้าเผืองกินจังเพื่อนนะเพื่อนนี่กินแบบเบลอกัน นักจริงกูวะ เบอร์จริง